สวัสดีครับ เข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเตรียมความพร้อมในการไปเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสามสิบสี่ ที่จะเปิดในเสาร์นี้นะ อย่าลืมนะครับ ใครที่จะไปด้วยกันเนี่ย สามารถเข้ากลุ่มแชท Facebook ได้ แอด Facebook ของอามาเรีย และพี่คอมเมนต์ Facebook ของอามาเรียไว้นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสามสิบสี่ มันจะมาพร้อมกับตู้เพิ่ม rate ของทาซึมากิร่างสองนะฮะ ซึ่งพอเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วเนี่ยทัตสึมากิมันจะอยู่แค่ สอง วันเท่านั้น ก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ พอวันจันทร์มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นละเนี่ยถ้าดูหลักตารางเพิ่ม rate นะครับเอ่อวันจันทร์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอะตอมิกคิซันจันทร์ต่อไปก็เป็นกาโร่จันทร์ต่อไปก็เป็นปีศาจงูเมดูซ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล่น หกสามสี่ จะมีการสุ่มทัตสึมากิมีโอกาสสุ่มแค่ สอง วันเท่านั้น ซึ่งพอ สอง วันแรกที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะ พี่คุยกับน้องในช่องนะครับ มีการคำนวณกันว่า เอ๊ะสองวันเนี่ยวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง เราสามารถสะสมตั๋วแดงได้ประมาณเท่าไหร่ เขาบอกว่าตั๋วแดงเนี่ยอาจจะได้ประมาณ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นแหละพี่เลยยืนขึ้นเลย เพราะว่าทัตสึมากิถือว่าเป็นตัวแบกลงดันที่ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะเราเล่นเป็นสายฟรีด้วย ถ้าได้มาเนี่ยจะแบกได้ดี ถ้าไม่ได้นี่คือกระสอบทรายชัดๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าโอ้โหเริ่มนอนไม่หลับแล้วว่าตั๋วที่มี เก้าสิบ ใบในวันอาทิตย์เนี่ยมันจะพอเปิดได้การันตีหรือว่าได้เปิดมาเป็นทัตสึมากิไหม เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองเปิดกันในเซิร์ฟเวอร์ หกสองศูนย์ นี่แหละ ตั๋วแดงอะพี่มีเยอะ
คิดจะเติมเกมวันพันแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็คสิบแปดบาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่ายี่สิบห้าบาทพร้อมแบงค์เขียวหนึ่งแบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
เมื่อวานตอนไลฟ์สดตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวนี้พี่กลับมาไลฟ์สดเกมวันพั้นแมนแล้วนะ ก็มีการพูดคุยกันถึงกิจกรรมที่มันแจกตั๋วดำนะ ครบ หนึ่งร้อย อันเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามีได้ย้อนหลังเหรอ มีใครคอมเมนต์บอกบอกรายละเอียดหน่อยสิ เห็นเขาบอกว่าอ่ะสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ เปิดนะ มันจะได้ย้อนหลังอ่ะ มันได้ไหม หรือว่ามันมันนับได้วันที่สิบ เป็นวันแรกไปเลย และข้อดีของเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสามสิบสี่ นั่นนะครับ ก็คือนี่แหละ อย่างที่มีทัตสึมากิร่างสองมา เป็นตัวเพิ่ม rate ในตู้ตั๋วแดงนะ และสัปดาห์แรกเนี่ย ไอ้ สองร้อยยี่สิบ ตั๋วแดงก็จะเป็นปู่บอมนะครับ เป็นปู่บอม และเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถเก็บตั๋วดำได้ทันราชาทะเล อีกาสนายร่าง ยู อาร์ รวมถึงจักรพรรดิเด็ก แต่เราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ ว่าจักรพรรดิเด็ก return หรือว่าจะเอาราชาทะเลวันที่ หนึ่ง เมษายน ถ้าเป็นพี่เนี่ย พี่เลือกราชาทะเลเป็นตัว damage แล้วก็กะจะเอาคอของปู่บอมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั๋วแดงที่มีมาตั้งแต่วันแรกแหละ พี่ไม่ save นะครับ พี่กดเปิดรัวๆครับ ให้ สองร้อยยี่สิบ ตั๋วแดงเลยเพื่อได้ปู่บอม แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเอาทัตสึมากิด้วย ในตู้เพิ่มเพิ่ม rate ตั๋วแดง ซึ่งมีเวลา สอง วันถูกไหมอยู่ไหนวะ อ่ะ อันเนี้ย ถ้าไม่ได้นี่คือก็ซวยอย่างที่บอกนะครับ อ่ะ มามาดูกันดีกว่า ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ หกสองศูนย์ เป็นวิทยาทานเป็นตัวอย่างว่าเราจะได้ทัตสึมากิในใบที่เท่าไหร่ครับ มาดูตั๋วแดง สิบ ใบแรก ขอให้ออกไวๆเถอะนะเซิร์ฟเวอร์นี้ออกช้าไม่เป็นไร แต่เซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ ที่กำลังจะเปิดเสาร์นี้ ขอให้ออกไวๆหน่อยครับ เปิดออกมาเป็นสีม่วง สิบ ใบแรกเกลือไป เปิดด้วยเกลือ คือมันจะมีประมาณ เก้าสิบ ใบนะ จากคำนวณ สอง วันนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราต้องได้ทัตสึมากิภายใน เก้าสิบ ใบ ตอนนี้ สิบ ใบไปแล้ว <coughs> เสียงก็ไม่ดี โอ้โห เป็นหวัดเลยช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดทุกวันตอนเย็นแล้วนะครับ เย็นนี้เจอกันนะ กับวันพันแมน โอ้โห ได้สีม่วงอีกแล้ว ยี่สิบ ใบเป็นม่วงแฝด ได้ยากได้เย็น ได้เป็นด็อกเตอร์จีนัส แล้วก็ปลาหมึกนะ ผู้ทรงสารที่ไม่เคยสงสารไอดีฉัน ใบที่ สามสิบ ของตั๋วแดง ใส่ตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอกระโดดต่อยอุกาบาตดังบูม แล้วเกิดเป็นประกายใส่สีทองมาแล้ว ขอเป็นทัดเถอะใบที่ สามสิบ ทัดไหม ออกมา rate ดีๆหน่อยแบบนี้ บ้าม ได้มาเป็นไอเด็กหนุ่มพวกนี้ ช่างไร้ประโยชน์ใครเอ่ย ออกมาเป็นทัตสึมากี้ครับ เราใช้ตั๋วแดงแค่ สามสิบ ใบเท่านั้นน้อง ยังสวยดังแจ๋ว เฮ้ยแบบมันมันได้ง่ายขนาดนี้ไหมอะ มันมีการันตีไหมว่ากี่ใบได้ได้ ssr แน่นอนอะไม่มีใช่ไหมอืมแต่แต่ rate ในการได้ ssr เนี่ยมันง่ายนะครับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้เซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ มันง่ายแบบนี้นะ อันนี้มันง่ายจัด เออจะง่ายเกินไปไหมอะ เออสามสิบใบอยู่อะ พอไปมาเอาเข้าจริงนะ พอเซิร์ฟเปิดปั๊บนะ หกสามสี่ เปิดปั๊บ เก้าสิบ ใบไม่ได้นี่เละ ขอต้อนรับสู่การเป็นกระสอบทรายราชายี่เลยนะ มาเปิดเอาตั๋วเหลืองมาเปิด figure ก่อน <coughs> อามาเรียดองดองตั๋วเหลืองไว้เยอะแล้ว เราไม่เคยได้เปิดเลยครับ อันนี้ปลดล็อกเอา figure มันจะได้ดันพลัง พลังจะได้ไปไวนะครับ เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสามสิบสี่ ที่จะมาเสาร์นี้พี่เล่นเป็นสายฟรีนะ ย้ำอีกครั้งนึงฮะ ไม่ไม่เติมนะครับ แล้วก็จะทำคลิปเป็นวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป ให้เหมือนเป็นคู่มือการเล่นสายฟรีสำหรับคนที่อยากเล่นสายฟรี เพราะมีหลายคนบอกว่าพี่ ผมจะเล่นตามพี่ครับ เป็นยังไงว่ากันครับ ต้องบอกเลยว่า พี วี พี อาจจะสู้ใครไม่ได้ใน หกสามสี่ แต่ว่าจะเล่นเป็นสายดันพลัง ก็อาจจะอยู่ top ๆของเซิร์ฟเวอร์โดยที่เราไม่ได้เติมเงินครับ มาเล่นไปด้วยกันแล้วกัน ถือว่าเป็นการเติมไฟเก็บกับเกมวันพันแมน แล้วก็ ยู อาร์ ตัวแรกไม่เอาจักรพรรดิเด็กครับ จะเอาเป็นราชาทะเลอีกาสไน เพราะเราต้องการตัว damage ถ้าเราจักรพรรดิเด็กมาเนี่ย ตัว damage เราไม่ไหวอะ ต่อให้เราได้ทัตสึมากิร่างสองมาใช่ไหม เราก็ไม่ไหว เพราะว่าทัตสึมากิไม่ได้แบกได้ระยะยาวขนาดนั้นครับ ใน meta ของ ยู อาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นราชาทะเลตัวแบก ส่วน core ที่ใช้ก็คือปู่บอมไง มาถึงเซิร์ฟเวอร์เปิดปั๊บสุ่มได้เลยก็เอาปู่บอม นะครับ เป็นตัว core แล้วก็ใช้ยาวๆไปก่อน จนกว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้จักรพรรดิเด็ก หรือว่าตัว core ตัวใหม่ที่มันอาจจะใหม่กว่าจักรพรรดิเด็ก เออรอลุ้นแล้วกัน <coughs> core ตัวใหม่เหรอ ถ้าให้เดาจากไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ที่มันมาใช่ไหมจักรพรรดิเด็กมันมาประมาณสามเดือนแล้วใช่ปะ มันมาเดือนที่แล้วสองเดือนใช่ไหมอีกประมาณสี่เดือนน่ะคอตัวใหม่ถึงจะมาแล้วรอดูครับว่าเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันมันจะมีคอตัวใหม่ออกมาไหมคราวนี้น่าจะเป็นคอฝั่งปีศาจมันจะสลับกัน คอฮีโร่มาก็เป็นคอฝั่งปีศาจนะ จักรพรรดิเด็กเราน่าจะไม่ได้ถ้าได้มามันก็สอบเกิน นี่ก็เกลือจังวะเนี้ย ตัวเหลืองอย่างเกลือเลยไม่ออก เอส เอส อาร์ สักอันเลยน้องชาย หรือว่าดวงที่เราได้ทัตสึมากิใบที่สามสิบตัวแดงเมื่อสักครู่นี้ มันได้ไปแล้ว ไม่มาจริงๆนะ อยากได้ตัว เอส เอส อาร์ ไว้ปลด figure นะ เออแล้วมีความคิดว่าเซิร์ฟเวอร์หกสามสี่อยากเล่นภูริอ่ะบางคนบอกโอ้โหพี่กี้พี่กี้เปิดได้ภูรินี่ไม่บิดเหรอ ตัวลูกรักมาขนาดนั้นนะปั้นไปเลยน้องชาย ปั้นภูริห้าดาวเล่นเลยดีไหม นะครับแต่ก็เล็งไว้ว่าอยากได้เริ่มต้น ไอ ดี เนี่ยหกสามสี่ด้วยลูกแก้วของราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกเพราะถ้าเราได้มาแล้วเนี่ยถึงแม้อนาคตเราจะเล่นตัว ยู อาร์ ใช่ไหมมันก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ให้กับตัว ยู อาร์ นะครับถ้าเรามีตัว เอส เอส อาร์ บวก เดี๋ยวพาออกไปดูว่ามันดูตรงไหน แล้วเปิดตัวเหลืองให้หมดก่อนตัวเหลืองร้อยกว่าใบไม่ออก เอส เอส อาร์ นี่ฉันทำบุญวัดไหนวะเนี่ย ไม่มาจริงว่าออก N กับ R แล้วก็ เอส อาร์ ตัวไก่แจ้โรสุดท้ายของตัวเหลือง ที่เราเก็บไว้มานาน ใส่ธรรมะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอต่อยหน่อยแล้วกันออกมาเป็นเกลือเละเทะไม่ได้เลยฮะ เอส เอส อาร์ ไม่ได้เลย อ่ะเราจะพาไปดูว่ามันทำให้ตัว ยู อาร์ เก่งขึ้นยังไงนะครับตัว เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเรามาดู Mosquito Girl ครับดูเป็นตัวอย่างนะฮะ Mosquito Girl มันมีตีบวกอุปกรณ์ในไอ้กลมๆรูปหมัดเนี่ยพอเรากดเข้าไปปั๊บมันจะมีพลังแฝงพิเศษตรงนี้น้องเห็นไหม ถ้าเรามี Mosquito Girl ไอเนี่ย เอส เอส อาร์ เนี่ยสามารถเปิดใช้โบนัส status ได้ก็คือจะได้พลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันหนึ่งร้อยห้าสิบ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเปิดใช้กรณีที่เรามีร่างนี้ ของยุงนะครับกลับกันไปดูแฟดพี่ แฟดประกายแสงเพราะว่าไม่มีร่าง เอส เอส อาร์ บวกไงมันเลยไม่เปิดใช้เห็นปะ เนี่ยมันไม่เปิดใช้มันก็ไม่ได้ status พิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟดมันควรจะเก่งกว่านี้ได้ครับถ้าเรามี เอส เอส อาร์ บวกมันจะเก่งกว่านี้ได้เช่นเดียวกับราชาเทลึกอีกาซานายครับถึงแม้เราจะเอาตัว ยู อาร์ ในเดือนเดือนเมษาแต่เราได้ เอส เอส อาร์ บวกมาก่อนเป็นตัวเริ่มต้น มันก็ทำให้ราชาทะเลของเรายิ่งโหดอยู่แล้วยิ่งแข็งโหดตึงอันตรายไปใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากเริ่มต้นด้วยลูกแก้วครับ ลูกแก้วของราชาเทลึกก็เสี่ยงอยู่นะมีมีน้องหลายคนที่บอกว่าจะรี ไอ ดี ให้ไม่แน่ใจว่าจะรีสำเร็จไหมเพราะว่า จี เอ็ม ก็จ้องที่จะแบนคุณสภาพนะแต่ก็จะลองเสี่ยงดูแล้วกันถ้าถ้ามีก็จะเล่นลูกแก้วของราชาทะเลนะครับอ่ะอัปเดตประมาณนี้ก็ขอให้วันจริงเนี่ยพี่ได้ทัตสึมากิ ก่อนกำหนดแล้วกัน มีตั๋วแดงประมาณ เก้าสิบ ใบในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ แต่ถ้าเกลือถามว่าบิดไหม บอกเลยว่าเล่นต่อยาวๆยันหกสามห้าเปิด เอ้ยไม่ใช่ ยันลูกบวชน้องชาย เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับ ก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปเมื่อวานนี้นะ คลิปเป็นราชาทะเล เอส เอ็น อาร์ บวกทำให้ หกสามสี่ เต็มตัวนะ ก็ไปเล่นกันเสาร์นี้นะครับ มาดูกันว่ามีคนคอมเมนต์อะไรกันมาบ้าง คอมเมนต์เยอะอยู่นะครับ ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ในคลิปที่เราไม่ได้อัพมานานนะ คนแรกเนี่ย เกตวดีบอกว่าพี่จะสุ่มอัพทัดหรือว่ารอ สองร้อยยี่สิบ สัปดาห์ที่สองครับ สุ่มทัดสัปดาห์แรกเลย เพราะว่าเอาบอมด้วย เพราะถึงแม้สัปดาห์ที่สองเนี่ย ทัดมันจะมีอาวุธสามดาวใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้เล่นยาวๆขนาดนั้น ทัดเนี่ยเรามาแบกตอนช่วงแรกๆ ก่อนที่ราชาทะเลจะมา หกสามสี่ เอาเด็ก ยู อาร์ หรือว่าอีกาสนาย ยู อาร์ ดีพี่ ถ้าเป็นพี่นะ พี่เลือกอีกาสนาย ยู อาร์ เพราะว่าเป็นตัว damage ถ้าเด็กมาเราก็กระสอบอยู่ดี ถ้าเกิดมีอีกาสนายเนี่ย มันยังพอโต้ตอบ ยังยังพอแบบไขสือสู้กับคนอื่นเขาได้บ้าง เพิ่งกลับมาดูพี่นะครับ ไปเล่นบอลมาใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย ขอบคุณที่ดูด้วยนะครับ อ่ะใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กันด้วย โคตรโหด โคตรบิด โคตรแข็ง โคตรอันตราย เอา เอาโคตร เอาโคตรบิดออกได้ไหม อันอื่นโอเคละ เหลือโคตรบิด หกสามสี่ ล็อกอินตัวดำร้อยใบทันใช่ไหมครับ มันทันอ่ะ แต่มันทันไม่หมดอ่ะ ถ้าเรานับเอาตามไทม์ไลน์เนี่ย เราจะได้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าใบเท่านั้น แต่มันก็ยังทันราชาเทลึก แต่มีน้องบางคนบอกว่ามันได้ย้อนหลังอ่ะ มันได้ไหมย้อนหลังอ่ะ ไอตัวดำที่เราพลาดไปในหนึ่งร้อยใบ หกสามสี่ เอาตัว ยู อาร์ ตัวไหนดีครับ สายฟรี ราชาทะเลเลยตามพี่ แพ็คฟุบุกิบวกแพ็คข้ามโฆษณาคัมภีร์รวมกันได้เท่าไหร่ล่ะครับ ประมาณ สี่ร้อย นิดๆครับ ก็ลองใช้สูตรในการเติมขั้นเทพก็ได้ก็คือ หาร ยี่สิบห้า คูณด้วย สิบแปด จะได้ราคาที่เราจ่ายขั้นเทพ นึกว่าไม่กลับมาเล่นซะแล้วเกมนี้นะ กลับมาฮะ เกมของตายจัด ไปเรื่อยไปด้วยคนนะจัดมา ไปเล่นด้วยกัน ลินลินเก่งไหมครับผมพอดีเล่นได้ไม่นานไม่ลินลินมันเป็นตัวที่เหมือนเป็นทางผ่านมากกว่า เป็นตัว heal damage ก็ไม่มีนะครับ ถ้าออกโจมตีก็เสียลูกไฟ ออกเป็นตัวปลด flicker มากกว่า น่าคิดถึงจริงครับพี่กี้ราชาเทลึก ผมรีบเก็บตัวดำให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อสุ่มราชาเทลึก ยู อาร์ หลังสุ่มซอมบี้แมน ยู อาร์ หกสิบ ใบ จริงปะเนี่ย หกสิบ ใบได้ซอมบี้แมน ยู อาร์ นี่จัมเปอร์แกใช้ดวงทั้งชีวิตหมดแล้ว <coughs> นัทนายผมชอบพี่เล่นวันพันแมนมากเลยครับ ผมรอพี่ทำคลิปวันพันแมนอยู่นะครับพี่กี้นะ ขอบคุณกำลังใจด้วยน้องชาย ใครคิดเห็นแบบนี้ครับ อยากให้พี่เล่นเกมวันพันแมนก็คอมเมนต์ว่าชอบครับมาหน่อยแล้วกัน บิดผมอีกแล้วนะ อยู่ยาวๆ หกสามสี่ เสาร์นี้ ผมอยากเข้ากิลพี่ครับ พี่ไม่ได้สร้างกิลนะ แต่ก็เข้ากลุ่มแชทมาคุยกันได้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มแชท Facebook เนี่ย ของเซิร์ฟเวอร์ หกสามสี่ ก็ทัก Facebook อามาเรียในคอมเมนต์ได้เลย โมบายเทคโนเกกี้ก็ไปเรื่อย เดี๋ยวก็ตามเกกี้ ไอบิดค่อยๆก็บิดไอไปสิช่อง ไอ ซี นะเก้าสิบใบไม่ออกเซิร์ฟเวอร์หกสามสามนะตายแล้ว เก้าสิบใบไม่ออกแล้วพี่จะเหลืออะไร ผมจะเกลือไหมครับลุ้นกันครับพี่กี้นะรอชมเลยพี่ก็ลุ้นว่ะพี่กลัวเก้าสิบใบพี่ไม่ออกนะเก้าสิบใบแดงเนี่ย ปลดราชา ssr บวกเพื่อเพิ่มพลังราชา ยู อาร์ เลยครับกีกี้นะปลดเรียบร้อยครับพลังเด้งมาล้านกว่านะเออจะบอกให้ ขอชื่อเฟซหน่อยครับอมาเรียนะพี่ปักไว้แล้ว บิดบิดซ้ายซ้ายบิดบิดบิดขวาด้วย มาเจอกันพี่นะเลรี่แกจะเล่นเกินห้านาทีไหมขอเล่นให้อยู่ถึงห้านาทีนะเลรี่เนี่ย เล่นยาวๆยันหกสามห้าเปิดสภาพสัปดาห์เดียวเลยนะเล่นยาวๆไปเลยครับให้หกสามสี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ยาวๆของพวกเราดีไหมใครเล่นเนี่ยกดหัวใจมาครับ บิดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหยังไม่ทันเล่นแม่งพวกบอกบิดแล้ว อยากจะเข้าที่หัวเข้าที่หน้ามันจริงพวกนี้ ไม่เกินสามวันขอเข้าที่หัวเข้าที่หน้าหน่อยได้ไหมน้องชายมันว่ะ มีลูกแก้วไม่มีตัวเรียบร้อยภาษาเรียบร้อยครับมีฮะ ทำไมกรอบ ที โอ ที วาย หรือทุกกรอบทำไมภาพไม่ชัดครับเออนี่พี่งงมากเลยที่พงมินพิมพ์มาในใน Facebook พี่อ่ะกรอบไม่ชัดแล้วมันมันเป็นอะไรยังไงวะ มันก็ชัดดีเลยน้องชาย